ได้ นี่ไงชิง เอารองเท้าเขาไปซ่อน เอ๊ะรองเท้าไปไหนเนี่ย กลับไปต้องโดนพ่อดุแน่ๆเลย
เฮ้ยจากตรงนี้ไม่สนุกเลยจากไปที่ลึกดีกว่า เฮ้ยอย่าพาเราไปที่ลึกดิเราว่ายน้ำไม่เป็น เลยเอาไง ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากอย่าพลิกดิไม่เอา
ก่อนจะไปดูละครสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ
อุ้ยดูสิตอนเขาเขาแกล้งกันนี้ปอมคนที่กินเข้าไปเนี่ยน้ำตาไหลเลย ใช่ร้องไห้ไปเลย น่าสนุกดีเนาะ ใช่ ลองไปแกล้งคนอื่นดีไหม ลองสิ แล้วแล้วเราจะแกล้งใครดีล่ะ เรามีเด็กผู้ชายอยู่คนนึงนะ ชื่อว่าดีเจ ใช่ โอเค งั้นเราไปแกล้งเขากัน
โอเค นอกจากเป็นภารโรงแล้ว ยังต้องมาช่วย เมียขายของที่โรงเรียนอีก
มาซื้อมาม่าห่อหนึ่งค่ะ
อ่ะมามันมีแต่มาม่ารสต้มยำแล้วว่า กินกันได้ไหมเนี่ยพวกหนูเนี่ย
กินได้ค่ะ
โอเค อ่ะเอาไปเอาไป
ขอบคุณค่ะ
ทำไมเขาไม่จ่ายตังค์เนี่ย ดูร้านของเราก็เออ อ่ะช่างมัน กินน้ำโค้กดีกว่า
อุ้ยนี่ไงได้มาม่ามาแล้ว แกะกันเลยมา
ตอนนี้แหละเราจะได้ไปแกล้งพี่เจลกันบ้าง
โอเค แกะเลย เราจะไปแกล้งดีเจกัน
แกะเราแกะดูสิ อันนี้ด้วยสิแก
อืม ได้เวลาแกล้งดีเจแล้ว ขยำขยำ กิวแสบตามากเลยแก โอเค โอเค ดีเจ
อะไรเหรอกินมาม่ากับเรา
มากินกินมาม่าด้วยกันไหม
กินดิ
มาม่าน่ากินจังเลย เผ็ดมากไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เผ็ดเลย อร่อยมากเลย อุ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ เผ็ด เผ็ดไม่ไหวแล้ว
เย้
เย้ เราแกล้งความสำเร็จแล้ว
ใช่
อ้าว
คุณลุงครับ
ว่าไงครับ
ขอซื้อน้ำหนึ่งแก้วครับ
อ่าน้ำแดงได้ไหม
ครับ
โอเคเอาไป
ผมครับ
โอเค
โอ้ยเผ็ด
ไปกินอะไรมาเนี่ยเราทำไมถึงเผ็ดขนาดนี้เนี่ย
เพื่อนเอามาม่าเผ็ดมาให้กินครับ
อ้าวแล้วเรากินเผ็ดได้ไหมล่ะเนี่ย
ไม่ได้ครับ
เอ้าแล้วไปกินทำไมอ่ะ
เขาเขาบอกว่าไม่เผ็ดครับ ผมไปก่อนนะครับ
แปลกๆโรงเรียนนี้
โอ้ยปวดท้องจังเลย กินน้ำแล้วก็ยังไม่หาย อะไรกัน โอ้ย ปวดท้อง
อ้าวดีเจเป็นอะไร
ปวดท้องมากเลยครับพี่ปัน
ไปทำอะไรมาล่ะถึงได้ปวดท้อง
สู้กับอันเอามาม่าเผ็ดมาให้ผมกินครับ
ท่าทางจะไม่ดีแล้วไปห้องพยาบาลดีกว่า
สนุกจังเลยได้แกล้งผู้ชาย
แกเงียบๆสิ
เดี๋ยวก็มีคนมาได้ยินเอาหรอก
ทั้งสองคนเมื่อกี้แกล้งดีเจใช่ไหม
ใช่ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
พวกเธอรู้ไหมตอนนี้ดีเจปวดท้องมากอยู่ในห้องพยาบาลน่ะ จริงเหรอ ใช่ไม่เชื่อพวกเธอมากับพี่มา
โอ้ยปวดท้องจังเลย
ยังไงดีเจ ดีเจเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกปวดท้องอยู่อีก
พวกเราขอโทษนะพวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆเรานึกว่ามันจะสนุกอยู่ในคลิป
ไม่เป็นไรคราวหลังห้ามทำอีกนะ
โอเคพวกเราสัญญาพวกเราจะไม่แกล้งดีเจอีกแล้วดีมากต่อไปนี้อย่าแกล้งกันอีกนะ และทุกคลิปที่ดูไม่ใช่ว่าเราจะทำตามได้นะเราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยนี่โชคดีนะที่ดีเจไม่เป็นอะไรมากถ้าเกิดว่าเป็นอะไรมากกว่านี้ผู้ปกครองของเราจะเดือดร้อนไปด้วยขอโทษนะดีเจ
เออตอนนี้หายแล้วเราไปเล่นด้วยกันต่อดีกว่า
จำไว้นะคะเพื่อนๆแกล้งกันมันไม่เคยสนุกเลย
อยู่นี่นะ ตื่นสายมาก็อยากไปไปไปแพมเพิร์ดชื่อเองอ่าง ไปไหม อืม เมื่อก่อนผู้หญิงเคยแกล้งเรา ทีนี้เราแกล้งผู้หญิงเขาบ้าง วันนี้แหละเราจะเอางูปลอมไปแกล้งผู้หญิงคืน <laughs> เล่นอะไรกันเหรอ เล่นกระโดดเชือกน่ะมาเล่นด้วยกันไหมล่ะ มาสิสนุกนะ ได้ นี่ไงชิง มางู ว้ายงู โอ้ยเจ็บขา ฮัลโหลค่ะช่วยด้วยค่ะ
ฮะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอเห็นเสียงดังๆเมื่อกี้
เจองูค่ะ
งูเหรอแล้วมาจากไหนอะ
ดีเจเอามา
ดีเจจับ
ค่ะ
ฮะดีเจเนี่ยนะจับงูได้งูมันเป็นของอันตรายจับได้ไงไปดูไปไปดูมาเร็วมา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  อ้าวหนูปัน นั่งร้องไห้ทำไมเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
หนูวิ่งหนีงูก็เลยสะดุด
อ้าวแล้วขาแพลงเหรอเนี่ย ตายแล้วไปไปพาไปห้องพยาบาลก่อนพวกเธอสองคนช่วยพี่หน่อยเร็วโอเคอ่ะพาไปห้องพยาบาลก่อนนะแม่ เจ้าดีเจนี่จริงๆเลย แล้วนี่นี่มันงูนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว งูปลอมนี่ อ๋อ รู้ละรู้ละเจ้าดีเจนี่เอางูปลอมมาแกล้งเพื่อนอุตส่าห์พกไม้มานึกว่างูเข้ามาบุกเด็ก ไม่ได้ละ ต้องไปสั่งสอนซะหน่อย อ่ะดีเจหยุดก่อน ทำไมดูมีความสุขจังเลยเนี่ยเราเนี่ย
อะไรครับ
แน่ยังทำไม่รู้เรื่องอีกลุงพานโลงมีอะไรจะให้เราดูพร้อมนะนี่ไงโอ
ครั้บ
ไม่ตกใจเลยเหรอ
เออตกใจยังไงก็มันเป็นงูปลอมนี่ครับ
อ่ะมานี่มานี่เดี๋ยวลุงพานโลงจะบอกอะไรให้ เมื่อกี้เราเอางูปลอมไปแกล้งเพื่อนมาใช่ไหม
ครับ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าพี่ปันเนี่ยเขาวิ่งไปหกล้มขาแพลงตรงนั้นเนี่ยต้องเข้าห้องปฐมพยาบาลแล้ว
จริงเหรอครับ
ใช่แล้วคิดว่าสิ่งที่ตัวเองแกล้งเพื่อนเนี่ยมันถูกต้องไหมครับ
ไม่ครับเมื่อก่อน อาสุกับอันให้ให้ผมกินมาม่าเป็นเกาหลีครับ
อ๋อก็เลยมาแกล้งเพื่อนคืนด้วยการเอางูมาแกล้งอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ่าแต่คนที่ขาแพลงคือคนที่ช่วยเรานะ เมื่อครั้งที่แล้วอะ หนูรู้สึกว่าหนูทำผิดไหมครับครั้งนี้
ผิดไปแล้วครับ
แล้วหนูคิดว่าหนูควรจะทำไงครับดีเจ
ควรขอโทษเพื่อนๆครับ
อืมโอเคไปคิดได้อย่างนี้ก็ดีมามาขอโทษ มาเร็วเดี๋ยวลุงพาลงพาไป อ่านี่ไงเพื่อนอยู่ตรงนี้อ่ะขอโทษเพื่อนซะ
พี่ปันครับผมขอโทษครับที่แกล้งพี่ๆ
ที่หลังสัญญาไหมว่าจะไม่ทำอีก
ได้เลย
อ่าดีมากเป็นเพื่อนกันอยู่โรงเรียนเดียวกันต้องไม่แกล้งกันเข้าใจไหมครับเอาละเพราะฉะนั้นถ้าปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ขาเป็นอะไรมากไหมหนูปัน
ไม่เป็นไร
โอเคถ้าปรับความเข้าใจได้แล้วไปใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วมาเร็วทุกคนไปมาเดี๋ยวลุงพาลงไปทำงานอีกมา เด็กๆจำไว้นะครับว่าการแกล้งกันมันไม่ดีแม้จะเป็นแค่งูปลอมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอางูปลอมไปแกล้งให้กับคนที่เขากลัวงูเนี่ยเขาอาจจะช็อกขึ้นมาได้นะครับ จำไว้นะครับว่าแกล้งกันมันไม่ดีและไม่มีใครสนุกเลย
ตาน้องดีเจมั่ง
เจระวังตาระวังนะ ได้
ครูรำระวังตกด้วยนะครับ
ครับ
ยังแล้วเหรอ
ใช่ นี่รองเท้าหลุดเลย
ดีเจเราขอเล่นบ้างสิ
ไม่เอาเรายังเล่นไม่พอใจ
เป็นอะไรเหรออัน
ก็ดีเจน่ะไม่ยอมให้เราเล่นเลย
ก็เขายังเล่นน่ะไม่พอใจไม่ใช่หรอ
ใช่น่ะสิงั้นเรามาวางแผนกันดีไหมล่ะจะดีหรอเอารองเท้าเขาไปซ่อน โอเคปะ วางตรงไหนกันดีล่ะอุ้ยตรงนี้น่าจะเธอวางตรงนี้นะเดี๋ยวเราวางตรงนี้เอง เฮ้ยน้องดีเจหิวน้ำจังเลยน้องดีเจขอไปกินน้ำก่อนนะ เอ๊ะรองเท้าไปไหนเนี่ย เอ๊ะน่าจะมีใครหยิบผิดไปหรือเปล่า
เมื่อกี้เราเล่นกันก็ยังวางอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนี่
ใช่
อันอันเห็นรองเท้าน้องดีเจไหม
ไม่เห็น
ถามอาสุสุเห็นรองเท้าน้องดีเจไหมไม่เห็น จริงหรือเปล่าจริงๆไม่เห็นอะไรเลย
รองเท้าหายไปไหนไม่รู้พี่ปันช่วยตามหาหน่อย
คุณล้ำเอาไปเราไปตามหากันก่อน
อืมอืมอืม กลับไปต้องโดนพ่อดุแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยหาใหม่
ไม่ได้หรอกพี่ปานรองเท้ารองเท้าอันนั้นน่ะพ่อเพิ่งซื้อให้ผมให้ใหม่ด้วย
อ้าว ทำไมเด็กชายดีเจนั่งร้องไห้อยู่เนี่ย อ้าวเด็กชายดีเจปกติไม่เห็นเคยร้องไห้ แล้ววันนี้ทำไมถึงร้องไห้ล่ะลูก
รองเท้าผมหายครับ
อ๋อนี่ใส่เท้าเปล่าเลยเหรอกลัวพยาธิเข้าเท้าเหรอถึงร้องไห้เนี่ย
ใช่ครับกลัวพ่อดุครับรองเท้าคู่นั้นเนี่ยพ่อเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยครับผมไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไงครับ
โอเคเดี๋ยวลุงพาลุงช่วยหาอ้าวตามหากันไปไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทุกอย่างมีทางแก้ไข ชิงช้าก็อยู่ตรงนั้น
สมน้ำหน้าดีเจเนาะไม่ให้เราเล่นชิงช้าเราก็เลยต้องใช้แผนนี้ โอ้ใช่เนาะใช่ สมน้ำหน้าดีเจ ไปเราไปกันดีกว่าไป
อ่ะเด็ก
เฮ้ยลุงพาลง
ๆทำอะไรกันอยู่เนี่ยหัวเราะคิกคักอย่างสนุกสนาน
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
แล้วเจอหน้าลุงพานโลงตกใจทำไมลุงพานโลงรู้นะเมื่อกี้ที่พวกเธอหัวเราะกันแล้วก็เจอหน้าลุงพานโลงแล้วตกใจเนี่ย เอารองเท้าดีเจไปซ่อนไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะค่ะ
ยังจะโกหกอีกโกหกอย่างนี้เดี๋ยวพาไปบอกพ่อแม่พวกเธอให้พ่อแม่ทำโทษนะ
ว่าจะเอารองเท้าเราไปซ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วไง
นิสัยไม่ดีเลยพวกเธอนี่
เธอไม่ให้เรานั่งชิงช้านี่ก็แค่ชิงช้าแบ่งกันเล่นแค่นิดเดียวก็ได้ดีเจก็เพิ่งเล่นดีเจก็เลยไม่อยากให้เล่นก่อนเอ้าผมก็ก็ดีเจไม่ยอมให้อันเล่นด้วย
อ่า เอางี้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 ไม่ต้องทะเลาะกันเอารองเท้ามาคืนเพื่อนอย่างนี้ไหนซ่อนไว้ที่ไหนไปพาไปอ่ะมาตามมา นี่อ่ะ มานี่เอารองเท้าคืนเพื่อนแล้วมานี่ ตามคุณลุงพานลงมาอย่างพวกเธอเนี่ยคราวนี้ทำผิดและยังสนุกสนานอยู่เดี๋ยวคุณลุงพานโลงจะพาไปที่ห้องปกครองหน่อยให้คุณครูปกครองให้อบรมสั่งสอนหน่อยตามคุณลุงมา
ได้ค่ะ
ตามมา ชอบแกล้งเพื่อน มาเลย
มาเลยสองคนพวกเราเนี่ยนะบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแกล้งเพื่อน อ่ะหนูน้องดีเจน้องดีเจใช่ไหมคะที่ โดนสองคนเนี่ยเอารองเท้าไปซ่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
นะต้องขอโทษแทนทั้งสองคนนี้ด้วยนะ พอดีว่าสองคนเนี้ยเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่เดี๋ยวนะเนี่ยกลับไปที่บ้านอ่ะนะจะอบรมสั่งสอนเขาให้ดีกว่านี้สองคนเนี้ยทั้งอันทั้งสุขเลยขอโทษน้องดีเจขอโทษเพื่อนด้วยลูก
ขอโทษดีเจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหลัง เราค่อยเอาคืนเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราให้อภัยนะ
อืมดีมากเลยเด็กๆเนี่ยทีหลังอ่ะสุกับอันก็อย่าแกล้งเพื่อนอีกนะลูกเข้าใจไหมยังไงนะก็ขอโทษหนูด้วยนะน้องดีเจ
ครับ
ไปโรงเรียนเลิกพอดีเลยไปกลับบ้านกันมา
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะอยากให้เราทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้
เนี่ยวันนี้ พ่อพาดีเจกับทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่ไอ้ลำธารนะมันจะมีโซนน้ำลึกกับโซนที่น้ำไม่ลึกอ่ะเล่นน้ำไม่ลึกแล้วกันนี่พาเรือมาให้ด้วยใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็นั่งบนเรือเกาะบนเรือแล้วกันเอาไป
ให้เรานั่งเถอะเราว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
ได้ได้ได้อ่ะพี่อสุนั่งเรือแล้วกัน เดี๋ยวผมกับเฟิร์สอ่ะจะคอยลากเรือให้ โอเค
เฮ้ยจากตรงนี้ไม่สนุกเลยจากไปที่ลึกดีกว่า
ไป
เฮ้ยอย่าพาเราไปที่ลึกดิเราว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วไง
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากอย่าพลิกดิไม่เอาเฮ้ยอย่า ไม่เอาอย่า เฮ้ยอย่า อย่าไม่อย่าอย่าพลิกดิไม่เอา
เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
อย่า อย่าไม่เอาเดี๋ยวจะ
อย่าเล่นกันอย่างนี้สิเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนหยุดก่อนอย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้ไม่เอาก็บอกแล้วว่าสุเขาว่ายน้ำไม่เป็นเกกับเฟิร์สมานี่เลย อ่ะมานี่เลย สองคนมานี่เลย เราพ่อบอกเลยว่าไม่เล่นอย่างนี้สุเขาว่ายน้ำไม่เป็นถ้าเกิดอุบัติเหตุยังไงเนี่ยพวกเรารับผิดชอบไหวไหมเนี่ย
ก็พวกเราแค่นึกสนุกนี่ครับ เราไม่ได้คิดอะไร
ก็นั่นแหละอย่าสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นนี่ถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยพวกเราช่วยเพื่อนไม่ไหวแล้วมันจะเสียใจมากกว่านี้นะเข้าใจไหม
ครับ
อ่าทีหลังอย่าเล่นอย่างนี้อีกเข้าใจไหม
ครับ
เออไปอ่ะสู้ลงน้ำถ้าจะลงน้ำเล่นน้ำตื้นเข้าใจไหมพวกเราอ่ะเออทุกคนจำไว้นะครับถ้าเล่นเรือเนี่ยเพื่อนว่ายน้ำไม่เป็นอย่าเล่นคว่ำเรือนะครับนี่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตกันมาเยอะแล้วนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีบ๊ายบาย เอาใช่หรือแบบ เดี๋ยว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 เออเอาอย่าอย่าอย่าพลิกจริงเอา เออน่าไม่ลึกกันแล้วเออทึ่งเขาทึ่งทึ่งเขาด่าเลย
โต หนูขอบอกอะไรอย่างหนึ่งหนูไม่ได้เป็นจริงๆนะ
เอา เออเอาเร็วเอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่าพาเราไปที่ลึกดิเราว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วไง
แล้วไงมันหนุกกว่า
ใช่
อ่ะ
ไปเลย
อย่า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 ลึกเกินตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วทีนี้พวกนี้ก็ทำกันแกล้งโคงเรือหันมาทางนี้ดิหันมาทางนี้เอออ่ะแกล้งโคงเรือแล้วสู่มันก็กรี๊ดแล้วเดี๋ยวพี่ลงมาด่าเออเอา
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ